สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับช่องอีคีเอ้ย
เออ สองแม่ลูกพากินค่ะ วันนี้ พาพ่อแม่พี่น้องมากินตำกุ้งนะคะ ส้มตำกุ้ง แล้วก็มี ไอ้ผัดเส้น
มากิน
ผัด
ผัด
เป็นยัง
เส้นเล็ก
หมี่เว้ยผัดหมี่
ผัดหมี่หั่นล่ะ แล้วก็ผักก็มีไอ้ ชะอมแล้วก็ ถั่วพูแล้วก็ผักกาด
อร่อย วันนี้หนูขอทำแบบ
บ่ได้ทำคลิปนานแล้ว
บ่ได้บอกหลายยายห้าง
บ่ได้เว้าหลายใหญ่ห่าง
นำเลย
คนที่กินก็กิน
วันนี้หนูอยากทำคลิปเป็นแบบ ASMR ที่เขาจะเอามาไว้ใกล้ๆมา
เอาหนูก็เอาไปเลยไม่เอาไป
ฮี มาฟังเสียง
นี่เรากินอะไร เคยเป็นเอเป็นอ่างบนมีของกรอบเลย
ก็กินขนมจีนไงซบ
ไม่เป็นไรหรอก
ลบนะปีนี้มันตื่นพัดลม ไม่เออเอ็มมันเอ็มหน่อยเออ
โอเค เราก็จะมากินกันเลย
เผ็ดเด้อเผ็ดหลายเด้อ กินกับขนมเส้น ขนมเส้นเฮาซื้อมาจากตลาด
อร่อยมาก
ขนมเส้นติดแก้มไหมพ่อแม่เนาะ แบบว่าบ่ได้กินนานแล้วเนาะ
เออยังติดอยู่เก่า
ก็เลยติดแก้ม
วันนี้ก็ยังติดอยู่เก่า
เอาออกก่อนเนี่ยดู
เขาบ่มา
มี
ไม่เอาดิ
ข้าวเหนียว ไปเอาดิล่ะ
อร่อยมาก อร่อยมาก
ตำกุ้ง ปลาร้าแซ่บปลาร้านัว ปลาร้าไหม้ ปลาร้าไหม้สูตรใหม่
ปลาแซ่บปลานัว
แซ่บอยู่นัวอยู่
ของใหม่สูตรใหม่นะ
เอามา
มือคนบอกว่า กุ้งก็ตัวบางใหญ่เลยค่ะ
อืม
หายหน้าหายตากับการกินไปนาน
อร่อยอร่อย
อืม
อย่าลืมไปกดติดตามอันนั้นด้วยนะช่องหนูอ่ะ เอ็กคือกาเด้อ่ะ
มาบอกบุญพ่อแม่พี่น้อง FC ใครที่อยู่ไกลอันวัดสะแกงาม วันที่14นี่14วันอาทิตย์ มี ทอดกฐินเด้ออยู่วัดสะแกงาม ใครที่อยากทำบุญ นำกัน
ก็ไปทำได้เด้อ
อันนี้ก็ จัดโรงทานอยู่ วันที่14เหมือนกันอยู่วัดสะแกงาม ได้ไปจัดโรงทานคือกัน ผู้ใดอยากกินก็ไปเด้อไปหา
ไปขอถ่ายรูปได้
เราคือไปก็ถ่ายรูป <laughs> ดาราดังวะติ
เอ๊ะ
ขอถ่ายรูปกับคิวแน่บอก
ใครว่าพี่
อร่อย
6-7 เม็ด ว่าพี่เพิ่นก็เผ็ดเผ็ดเผ็ดดี
เผ็ดดีดีแม่เผ็ดดีดีแม่
คนบ้านนี้ก็กินเผ็ดบ่ได้พ่อกับลูกกินเผ็ดบ่ได้
แต่มีคนเดียวที่กินเผ็ดได้ก็คือแบบคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ย
ขนมจีน ขนมจีนก็บ่จับมาเป็นหัวเป็นหัวเลยเนาะไปจับไปจับเลย มุนอุ้ยปุ้ยอยู่นะ
อืมอืมอืม อืม ฟังเสียงหน่อย
อืม
อร่อย
พ่อกับลูก เป็นไงล่ะทีเนี้ย
เอาเหนียวจิ้มเอาเหนียวจิ้มน้ำปะ
น้ำไหม น้ำหน่อย
เอาไป อุ้ย
เอาแล้วว่าเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้ เผ็ดหน่อยนึงเพิ่นก็
Oh my god ฝาอยู่ไหนอ่ะ เอา เผ็ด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  ปฏิโท
กินแต่กุ้งก็เผ็ดดิ
ก็มันมีไอ้นั่นด้วยอ่ะ มีพริกติดมาด้วยอ่ะ ว้าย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 วง อืม
ยุงกัด ยุงลาย
อืม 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 อืมอืม
ปากโบวะ
เผ็ด
ถ้าปากโบโปแสดงว่าบ่เผ็ดหลาย
นี่อันนี้กรอบ ข้างใน เป็นไง ไม่ได้ยินเสียง
เป็นไง เผ็ดหลาย
ค่อยๆกินเราจะได้ไม่เผ็ด
อืม ค่อยๆกินไป
ขอวางตรงนี้หน่อย
อื อือหือ
เอาออกให้หน่อย
พริกเพิ่น
เอาอันนี้ออกให้หน่อย
อะไรอะ
เอาให้หมดเลย
มะละกอ โอ้ย พอแล้ว
ดูดิ
ดูในบ้อมซะ
อืม
เดิน
บ่ก่อตีก็บ่ได้ไหม
มากกว่าตีกบไดอ่ะ
อืม
นี่ไง ลอง
เพราะอีวามันเสียงแจ๊ะแจ๊ะ อัน ใครว่ามันกินแหง
ก็จะแบบนี้มัน ASMR
เออ
เออ
กินแบบนี้แหละเนาะ
ถ้ามันพัฒนาไปอีกก็อาจจะมีแบบเอามาไว้ในปากแล้วก็กันน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็กินกินกินเงี้ยนะ
เออ แล้วก็กลืนไม้ลงไป
ก็กินแบบเสียงดังกันนะก็เลยอยากกินน้ำ
มันจะแบบ ไม่มีเสียงเว้ย
น้ำกินนะเยอะ
11 วิแล้วอ่ะ
หยิบเอา งวยพอได้ อ่ะเดี๋ยว
เป็นสันสู
เออ
อ่ะ
มีหัวมีหางเลยบ่
บ่ เละตุ้มเปะ
โอ้
งั้นเราก็ขอกันแค่นี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เอาไปโลด
subscribe ด้วย
<laughs> มันจบคลิปอะติ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะครับ
นะคะสวัสดีคร
สวัสดีคร
ับั
บบ๊ายบาย
แล้วเจอกันคลิปหน้า